ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาปิดท้ายที่ข่าวกีฬากันแน่นะคะ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โรงเรียนอุบลวิทยาคมจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดการแข่งขันกีฬาภายใน นั่นก็คือหนองยางเกมส์นะคะ ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติเด็กฉลาดชาติเจริญค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่สนามกีฬาโรงเรียนอุบลวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายเข็มพรชัยทองน้อย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งให้เกียรติมาเป็นประธานตีของชัยเปิดงานการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนอุบลวิทยาคมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนองยางเกมส์นะคะ ครั้งที่ สิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็มีนายสุรชาติสุภักดีผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลวิทยาคมพร้อมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูบุคลากรทางการศึกษาเครือข่ายผู้ปกครอง และก็นักเรียนร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งน้องๆนักเรียนค่ะก็ได้มีการเดินขบวนพาเหรดสีสันสวยงาม
ครับ
น่าฮักนะคะ สมวัยมีวงโยธวาทิตร่วมบรรเลงเพลงชาตินำนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของการตีของก่อนนะคะ เป็นการเปิดงานก่อน
ครับ
ซึ่งในปีนี้ค่ะ เพิ่นมีการแบ่งกลุ่มออกเป็นสีสีค่ะ คุณผู้ชมคะ นั่นก็คือสีชมพู สีแสด สีม่วง และก็สีฟ้า ภายในงานก็มีการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆบ่ว่าจะเป็นฟุตบอล วอลเลย์บอลนะคะ แชร์บอล กีฬา กีฬาพื้นบ้าน ภูมิปัญญาไทย การแข่งขันชักกะเยอเพื่อส่งเสริมและก็พัฒนาทักษะขั้นพื้นฐาน ความสามารถของนักเรียนในด้านการแข่งขันกีฬา มารยาทในการชม การเชียร์กีฬา การส่งเสริมคุณลักษณะด้านคุณธรรม จริยธรรม หู้แพ้ หู้ชนะ หู้อภัย รวมไปถึงการปฏิบัติกิจกรรมตามกระบวนการกลุ่มวิถีชีวิต แบบประชาธิปไตยเพื่อที่จะสนองต่อนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ เน้นการพัฒนาผู้เรียนระดับประถมวัยและก็ระดับประถมศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มทักษะ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้สอดคล้องตามหลักสูตรนะคะ แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นเอง ซึ่งเฮาก็มีเสียงของผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลวิทยาคมไปฟังเสียงเพิ่นค่ะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กีฬาจะสามารถพัฒนาลูกศิษย์อุบลวิทยาคมของเราให้เป็นคนที่นอกจากจะเป็นคนที่เก่งแล้วคนดีและก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับนอก มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์สามารถอยู่ร่วมกับ เพื่อนๆได้ให้รู้คำว่ารู้แพ้รู้ชนะและก็รู้อภัยครับ